สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศุภชีพ พีรวุฒิประเสริฐ เจ้าหน้าที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแผนกที่รับผิดชอบตัวบ่งชี้ที่ 3.2.2 การบริหารจัดการระบบสารสนเทศ ภายในสถานศึกษานะครับ ซึ่งสถานศึกษาของเรามีข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้แก่ ระบบข้อมูลนักศึกษา ระบบข้อมูลเช็คชื่อการมาเรียน การเข้าเรียน มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการบริหารจัดการของสถานศึกษานะครับ ได้แก่ระบบ VMIS และสามารถใช้ข้อมูลสารสนเทศ ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้แก่ นักศึกษาสามารถตรวจสอบข้อมูลผลการเรียน คะแนนพฤติกรรม ผลงานรางวัลที่ได้รับเป็นต้น โดยมีผลการประเมินประสิทธิภาพของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับผลการประเมินร้อยละ 95 และผลการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ก็ได้รับผลประเมินร้อยละ 95 เช่นกันครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ